เราจะเล่นในระบบ 3 ทาง เราจะต่อสายสัญญาณยังไงนะครับ เบื้องต้นให้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าในระบบ 3 ทางเราควรต่อสายยังไงนะครับสำหรับใน ชุดที่เราจะเล่นในระบบ 3 ทางนะครับ หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็ อาจจะมีมิกเซอร์นะครับละ1ตัวนะครับ ก็โดยปกติแล้วก็จะมีมิกเซอร์เนาะในตัวปรับแต่งนะครับ หรือบางท่านอาจจะเป็น pre อย่างนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็หยิบยกเอาเป็นตัวมิกเซอร์มาก็แล้วกัน มีมิกเซอร์1ตัวนะครับ แล้วก็มี EQ นะครับ EQ ปรับเสียง แล้วก็มี cross นะครับ ตัดความถี่นะครับ แล้วก็มี power amp 3 แท่นนะครับ ถ้าในระบบ 3 ทางเป็นระบบสเตอริโอ amp มันต้องมี 3 ตัวนะครับ 3 แท่น เดี๋ยวเรามาต่อระบบกันเลยว่าเราจะต่อยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย เราก็ต่อจากมิกเซอร์กันก่อนนะครับ ก็แนวทางเดียวกันกับต่อ 2 ทางนั่นแหละนะครับ ผมก็มันจะต่างนิดนึงที่การใช้งานของ cross นะครับ เราก็มาต่อที่ equalizer นะครับนี่เราเอามาเลยนะครับ สัญญาณ ฝั่ง L นะครับ ฝั่ง L ก็เป็นช่องที่1นะครับ ต่อไป Input ของ EQ ถ้าใครไม่มี EQ ก็เข้า cross เลยนะครับผมจากมิกเซอร์เข้า cross เลย อันนี้มี EQ นะครับเข้า EQ ก่อนนะครับ แล้วก็เส้นต่อมานะครับ เราก็ต่อจาก EQ นะครับ Channel ที่1เนาะมาใส่ที่ Input ของ cross Channel ที่1นะครับ แล้วก็ต่อ Output ของ EQ Channel ที่2นะครับ มาต่อ Input ของ cross Channel ที่2อย่างนี้ คราวนี้เราก็ต่อนะครับ สัญญาณ ย่าน low นะครับ เราเอาย่าน low ก่อนนะครับ ก็ต่อที่ช่อง low นะครับของ cross Channel ที่ 1 มาใส่ power ตัวล่างสุดนะ Channel ที่ 1 แล้วก็ต่อ cross ของ Channel ที่ 2 ของ cross นี่ ก็มาใส่ power ตัวล่างสุดขับเบส นี้เลย โอเค เรียบร้อย คราวนี้นำอีกหนึ่งเส้นนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็ต่อคำว่า mid นะครับ ช่อง mid อย่างนี้เลย ถัดมาจาก low นี่แหละนะครับ แล้วก็มาต่อที่ power แท่นกลางนะครับ channel ที่ 1 อันนี้ก็ฝั่ง mid นะครับ ของ cross มาเข้าที่ power นะครับแท่นที่ 2 แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ สายสัญญาณคู่สุดท้าย ก็ต่อที่ high นะครับ ของ cross ก็มาต่อที่ แท่นที่เราจะขับเสียง high ก็คือเสียงแหลมนะครับ เข้า channel ที่ 1 แล้วก็ high นะครับ มาเข้า channel ที่ 2 ของ power amp ที่จะขับ high นะครับ ถ้าเกิดว่าตู้ลูกค้านะครับ เป็นตู้เล่นในระบบ 2 ทางก่อน ถ้าอยากหันจะมาเล่นนะครับ ในระบบ 3 ทาง แนะนำให้เราแยกระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมออกจากกันก่อนนะครับ เราจะแยกเป็น speakon ใครของมันเลยนะครับ ก็คือ high ก็ต่อเฉพาะ high แหลมก็ต่อเฉพาะแหลมนะครับ ในตู้ลำโพงของเราเราต้องแยกออกจากกันก่อนนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือหลัง cross ให้เรามาสังเกตปุ่มนี้คราวนี้นะครับ ถ้าเราเล่นในระบบ 3 ทางเนาะ ให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ อยู่ในช่องขาวๆเนี่ย ให้กดปุ่ม 2 ปุ่มนี้ออกเด้งออกมาให้หมดนะครับ ถ้าเราเล่น 2 ทางเราถึงกดปุ่มแรกตัวนี้เข้าไป ถ้าเราเล่นในระบบ 3 ทางให้กดเด้งออกมาทั้งหมดนะครับ ผมทั้ง 2 ปุ่มนี้นะครับ คราวนี้ Power Amp เราก็ปรับโหมดอะไรให้มันถูกต้องนะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ Sensitivity ก็ปรับ 0.75 ก็ว่ากันไปนะครับ หรือ 0.1 ก็ได้ หรือ 1 โวลต์ก็ได้นะครับผมก็ตามความเหมาะสมเลยว่าเราจะปรับยังไงตรงนี้ แต่ถ้าในการปรับก็คือย่าน low อะไรนี่ก็ 0.75 เนาะถ้าเกิดเสียงกลางแหลมก็เป็น 1 โวลต์นะครับ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน อันนี้เราก็ปรับโหมดอะไรเรียบร้อยแล้วในกรณีที่เล่น 3 ทางเนาะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ2ปุ่มนี้เนาะที่ผมบอกว่ายังไม่ได้ใช้งานครับคราวนี้มันจะได้ใช้งานแล้วนะครับ เราก็จะเลือกจุดตัดระหว่างกลางแหลมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ก็ทั่วไปเนาะอย่างที่เห็นมากๆ ก็อยู่ในช่วงประมาณ 3.5K นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องปรับมันเท่ากัน นี่คือเบื้องต้นเลยนะครับ 3.5 ถ้าใครจะเลื่อนจุดตัดไปตรงไหนก็ค่อยเลื่อนอีกทีนึงนะครับ คราวนี้ก็เป็น output ของเสียงกลางนะครับ ก็หมุนมานะครับ ให้อยู่ สัก เอาเป็น0ก่อนเนาะเอาเป็น0ก่อน ทั้ง ย่าน low ย่าน high ด้วย ประมาณนี้ก่อน เราก็ค่อยชดเชยกันปุ่มทุกปุ่มให้ขึ้นคำว่าสเตอริโอปุ่มเดียวนะสำหรับ cross ถ้าขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ ให้กดออกก่อนนะครับ มันเป็นปุ่มกลับเฟสนะตัวนี้ นะครับผม บางทีถ้าเราไปกดไว้ข้างนึงเนี่ย เสียงมันอาจจะหักล้างกันเลยนะครับ จากแทนที่เสียงจะมาเต็มที่มันก็เสียง แป่งๆไปเลยนะครับ แทนที่เสียงจะมาเต็มที่ฟังดูแล้ว ถ้ากดปุ่มนี้เข้าไปข้างนึงดังแป่งๆนี่มันไม่ใช่แล้วนะครับ ถ้าจะกดก็ต้องกดให้มันเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เขาเอาไว้สำหรับเช็คสัญญาณที่มันไม่ in phase กันนะครับ ลองเช็คดู ถ้าเกิดว่าเรากดปุ๊บเสียงมันมาเต็มที่แสดงว่า ระบบของเรามีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณหรือลำโพงกลับเฟสอย่างนี้เราก็กดเช็คได้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผมคราวนี้ test เสียงนะครับที่มือถือนะครับ มาแล้วเราก็เปิดสัญญาณเสียงที่มิกเซอร์ก่อน ให้ได้ระดับสัญญาณไฟที่เหมาะสมก่อนนะที่ประมาณ0เนาะ โอเค คราวนี้เราก็มาเช็คที่ EQ เหมือนเดิมนะครับ ก็ว่าเช็คว่าสัญญาณมันมาที่ EQ หรือเปล่าถ้าขึ้นอย่างนี้โอเค สัญญาณมาถึง EQ เรียบร้อย คราวนี้เราก็มาเปิด power amp นะครับทีละแท่น นะ ว่าเราต่อใช้งานถูกต้องหรือเปล่าเราจะมาเช็คนะครับ ทีละแท่น แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ พอดีนะครับ ผมไม่มี <laughs> ตู้ที่มันมีเฉพาะ high นะครับ แล้วก็ตู้ตัวนั้นก็ไม่ได้แยก high ออกมาด้วยนะครับ ผมก็เลยเอา high ตัวนี้มาสาธิตให้ดูเนาะ มา test ให้ดูแบบนี้เลย <laughs> นะครับง่ายๆว่ามันจะออกเป็น high หรือเปล่านะครับ เราก็มา test นะครับ ดูว่ามันเป็น high ไหม นี่เห็นไหมครับ ลองฟังดู อันนี้แท่นบนสุดนะ เราจะใช้ขับ high มันก็จะออกอย่างนี้นะครับ เราจะตัดจุดตัดนะ มันอยู่ฝั่งไหน เราดูก่อนอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็เลื่อนจุดตัดลองดูว่ามีผลไหมตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีผลนะ ส่วนมากจุดตัดก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละ 3.5K นะครับ ก็อาจจะถัดไปอีกนิดนึงก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าตู้ลำโพงเรามันเป็น ยังไงนะครับ ย่าน high คราวนี้เราก็มาเช็คนะครับ เสียงกลาง แล้วก็มาเช็คทีละ channel นะครับว่าดังหรือเปล่านะครับโอเคอันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ มันก็จะดังอย่างนั้นแหละนะครับ
สาวแหล่บ้านหน้าครับในผลงานก่อนล่
จะไม่มี high ออกมาเลยนะครับที่เสียงกลางนะครับ คราวนี้ก็มาเช็คเบสเหมือนเดิม โอเคเบสก็มาแล้วครับปกตินะครับ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับเราก็เพิ่มเสียงกลางขึ้นมาคราวนี้ คราวนี้เราก็เพิ่ม high ขึ้นมานะครับแท่นบนสุด เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการ
ได้มาพบคนงาม
เล่น 3ทางนะครับ
ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากคักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็น
อันนี้ก็ย่านไฮนะครับ อันนี้ก็เสียงกลาง นะครับ ในย่านโลนะครับ
อายจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส
นะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางนะครับให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ยังไม่คล่องนะครับในการต่อระบบ2ทางหรือ3ทางนะครับก็เป็นเบื้องต้นให้นะครับสำหรับการต่อใช้งานก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับถ้าหากใครที่ยังไม่เป็นก็ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับตู้ลำโพงนะแนะนำให้แยกกลางแหลมจากกันนะครับถ้าเราจะเล่นในระบบ3ทางถ้าเกิดเป็น2ทางก็กลางแหลมก็อยู่ด้วยกันนะครับก็ใส่ network หรือ C ตัวเดียวก็ได้นะครับผมโอเคครับใครที่ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ